กระแสหม่าล่าในเมืองไทยนั้นถือว่าร้อนแรงพอๆกับรสชาติเลย พบว่าในปี 2558 ตลาดอาหารจีนในเมืองไทยนั้นมีมูลค่ากว่า 5,000-6,000 ล้านบาท ซึ่งเราจะเห็นธุรกิจหม่าล่าในหลากหลายรูปแบบ แต่ถ้าพูดถึงหม่าล่าที่เป็นเมนูเกาหลีในเมืองไทยนั้นต้องบอกว่าหาได้น้อยมาก จนกระทั่งดาบ็อกฮยางได้เข้ามาเปิดสาขาแรกที่สยามสแควร์ซอย 7 อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของดาบ็อกฮยางที่ทำให้คนติดใจได้ขนาดนี้ วันนี้ ThaiFranchise Today จะเล่าให้ฟังอย่างง่ายๆ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยหลายคนอยากรู้ว่าดาบ็อกฮยางแปลว่าอะไร ดานั้นแปลว่าเราทุกคน บ็อกนั้นขอให้โชคดี ส่วนคำว่าฮยาหมายถึงว่า enjoy จุดเริ่มต้นของดาบ็อกฮยางนั้นเปิดตัวครั้งแรกในปี 2019 จังหวัดฮยองกี ซึ่งตอนนั้นในเกาหลีกระแสของมาล่าทังนี่มาแรงมากๆ ช่วงแรกที่เปิดในเกาหลีนี่มีถึง 45 สาขา และด้วยการได้รับความนิยมสูงขึ้นมากเนี่ยทำให้มีมากกว่า 100 สาขา และก็มีการนำเข้ามาเปิดในประเทศไทยด้วย อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือดาบ็อกฮยางนั้นเป็นแฟรนไชส์มาล่าทังแห่งแรกในเกาหลีใต้ที่มีโรงงานผลิตเครื่องปรุงหม่าล่าถังเป็นของตัวเอง ซึ่งนับว่าเป็นการผลิตแบบครบวงจร สิ่งเหล่านี้สร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนเป็นอย่างยิ่งสำหรับ Store Concept หรือว่า CI ของร้านนั้นจะเน้นบรรยากาศความเรียบง่ายแต่อบอุ่น ชูจุดเด่นในเรื่องของความสะดวกสบาย เอาใจนักเรียนคนวัยทำงาน และไม่ต้องกลัวเรื่องของกลิ่นควันว่าจะติดเสื้อผ้าเหม็น ก็เพราะรูปแบบของร้านนั้นให้เชฟเป็นคนปรุงอาหาร ส่วนเราก็ไปนั่งรอที่โต๊ะให้พนักงานมาเสิร์ฟ อย่างหมูทอดซอสเปรี้ยวหวานนี่คือ signature ของร้านรสชาติถือว่าอร่อยมาก และจุดเด่นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือการที่ลูกค้าสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ถึง 4 แบบ เริ่มจากระดับ 0 คือไม่เผ็ดเลย ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ถือว่าเป็นระดับความเผ็ดที่มากที่สุด รางวัลของดาบ็อกฮยางที่ได้รับความสำเร็จมากมาย เช่น รางวัลนวัตกรรมองค์กรขนาดเล็กและขนาดกลางของเกาหลีในปี 2021 รางวัลองค์กร Edu News Corporation ปี 2022 ซึ่งรางวัลส่วนใหญ่ที่ได้รับก็เป็นประเภทธุรกิจน้องใหม่ที่ประสบความสำเร็จ มาถึงรูปแบบของการลงทุนแฟรนไชส์นั้นจะมี 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ Plan A Plan B และ Plan C ขนาดพื้นที่เริ่มต้น 50-120 ตารางเมตร ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 300,000 บาท ระยะเวลาสัญญา 3 ปี ซึ่งค่าตกแต่งร้าน ค่าอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ ค่าอุปกรณ์ห้องครัวจะแตกต่างกันไปตามขนาดของพื้นที่ งบลงทุนอยู่ระหว่าง 1,438,400 บาท จนถึง 2,461,500 บาท แล้วแต่ sizing ของการลงทุนครับ อย่าลืมว่านี้ยังไม่รวมในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งจะต้องเตรียมไว้ประมาณ 100,000 บาท ในเรื่องของต้นทุนที่ผู้ลงทุนจะต้องทราบแบ่งเป็นต้นทุนวัตถุดิบ 45% ผู้จัดการร้าน 6% พนักงาน 10% ค่าเช่าพื้นที่ 8% ค่าสาธารณูปโภค 4% ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด 1% และถ้าวิเคราะห์ในเรื่องของยอดขายโดยที่เราจะเอาแผน A เป็นต้นแบบทางแฟรนไชส์ก็มีการประเมินให้เห็นเป็น scenario 3 รูปแบบด้วยกันก็คือ
ถ้าเป็น Standard Scenario ประมาณการลูกค้าอยู่ที่ 60 คนต่อวัน และงบลงทุน 1,438,400 บาท ยอดขาย 100% 540,000 บาท ต้นทุนวัตถุดิบ 243,000 บาท ผู้จัดการ 20,000 บาท พนักงาน 48,000 บาท ค่าเช่าพื้นที่ 30,000 บาท ค่าสาธารณูปโภค 21,600 บาท ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด 5,400 บาท ผลกำไรอยู่ที่ 172,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลาในการคืนทุน 9 เดือน กรณีที่เป็น Best Scenario จะคำนวณว่าจะมีลูกค้าประมาณ 80 คนต่อวัน ที่เพิ่มแน่นอนคือยอดขายจะขยับมาเป็น 720,000 บาท เมื่อลูกค้ามากขึ้น ต้นทุนวัตถุดิบเราก็จะมากขึ้นอยู่ที่ 324,000 บาท ที่เพิ่มอีกส่วนคือพนักงานที่อาจต้องใช้มากขึ้น ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาท ต้นทุนอะไรที่จะเพิ่มอีก เช่น ค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำ ค่าไฟ รวมถึงค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดอีกประมาณ 7,200 บาท แต่ที่จะว้าวมากคือกำไร คำนวณแล้วประมาณ 250,000 บาท โอกาสคืนทุนของเราแค่ 6 เดือนเท่านั้น เรามาลองดูในกรณีที่แบบแย่สุดๆ Worst Scenario กันบ้าง เราจะมีลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 40 คนต่อวัน เมื่อลูกค้าน้อย ยอดขายเราก็จะน้อยด้วยประมาณ 360,000 บาท รายจ่ายในส่วนของวัตถุดิบประมาณ 162,000 บาท ที่ยังต้องจ่ายเท่าเดิมคือผู้จัดการประมาณ 20,000 บาท และค่าเช่าพื้นที่ซึ่งก็ยัง 30,000 บาทเหมือนเดิม พวกค่าสาธารณูปโภค ค่าพนักงาน ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดพวกนี้ก็ลดลงตามยอดขายเช่นกัน ถ้ามาคิดในเรื่องของผลกำไรก็อยู่ที่ประมาณ 94,000 บาท เท่ากับว่ากำไรน้อยโอกาสคืนทุนก็ยิ่งช้าออกไป แบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 16 เดือนกันเลยทีเดียว
เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับว่าระยะเวลาคืนทุนไม่ว่าจะเป็นแบบ 9 เดือนใน Standard 6 เดือนสำหรับ Best Scenario หรือ 16 เดือนถ้าเป็นแบบ Worst Case Scenario นั้นก็จะพบว่าคำว่าระยะเวลาคืนทุนคือช่วงเวลาที่เราสามารถจะมีกำไรได้หลังจากช่วงนั้น สัญญาของดาบ็อกฮยางกำหนดไว้ 3 ปีหรือ 36 เดือน ถ้าคืนทุน 9 เดือนก็คือ 36 ลบ 9 เท่ากับ 27 เท่ากับว่าอีก 27 เดือนหลังจากนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถทำกำไรได้จากธุรกิจของดาบ็อกฮยาง อีกสิ่งหนึ่งที่นักลงทุนสนใจคือทางดาบ็อกฮยางนั้นไม่มีการเก็บ royalty fee และ marketing fee คนลงทุนจ่ายแค่ค่าสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าปีละ 50,000 บาท สัญญา 3 ปีนั้นหากต่อสัญญาในปีที่ 4 ก็มีการจ่ายเพิ่มอีก 50,000 บาท สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้ทันที แม้ว่าดาบ็อกฮยางนั้นจะเตรียมความพร้อมทุกอย่างตั้งแต่การวางระบบร้าน การตกแต่งร้าน การฝึกอบรมพัฒนาเมนูใหม่ แต่การลงทุนก็ย่อมมีความเสี่ยง ดังนั้นผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนวิเคราะห์รูปแบบของธุรกิจการคืนทุน รวมถึงทำเลที่เรามีเหมาะสมสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายที่มีอยู่หรือไม่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากลงทุนดาบ็อกฮยางต่อไปยังเจ้าของแฟรนไชส์ได้เลย เขาก็จะอธิบายอย่างละเอียดเลย ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจตอบโจทย์คนที่อยากลงทุน
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187